สบายดีป้าลุง สบายดีสู่คู่ทุกคน จะมองสบอนเนาะ มื้อนี้มาพบพ้อกันคือเก่ากับช่องน้องดำนะป้าลุง มื้อนี้กลับมาบ้านบ่าวบอยอีกแล้วคือเก่าเนาะป้าลุง
สวัสดีป้าลุง
น้องออน
ติดตามช่องน้องออนเด้อป้าลุง
น้องออนป้าลุง มาเกี่ยวนำกันป้าลุง
สวัสดีป้าลุง
ชะจ่อย
ตามช่องสาวเจ้าจุดเจ้าเด้อพี่น้อง
อ้าย ติดตามช่องใหญ่มาฝากคนช่องน้อย
เจ้าเด้อป้าลุงเอ้ย
ช่องใหญ่มาฝากช่องน้อย
พี่น้อง ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยเด้อน้องดำ
ได้ จัดไป
ฝากติดตาม ฝากรับชม
สวัสดีพี่น้อง ลาคลิปพี่น้อง
เอ้ย พ้อกัน ก็พ้อกันสินะ
คลิปหน้าพี่น้อง
ตอนนี้ก็เริ่มแดด
สบายดีป้าลุง พ่อๆ สบายดีป้าลุง ฝากกดติดตามช่องป้าลุงหน่อยเด้อ
ป้าลุงนะ ป้าลุงตอง
นี่เด้อป้าลุง
ฝากนำลุงหน่อยนะ ลุงนี่
ฝากนำลุงดำอยู่แล้ว
ก็ฝากเนื้อฝากตัว ว้าย ว่าฉัน ก็บ่ฝากแล้ว ธรรมดาลุงกี่ฝากนำหลาน บ่แม่นแล้ว
ดำกูก็กล้วยเขา
เอาพ่อขาดนะครับเด้อ เดี๋ยวควร
ใช่กล้วย
เออ ถ่ายคลิปเจ้าของไป เออ
อ้าย กุย เกี่ยวข้าวอยู่บ้านบ่าวบอยนะป้าลุง มื้อนี้ก็พบกันคือเก่า พบกันบรรยากาศแลงๆ ยามเที่ยงๆ แดด
นี่ข่าวน้องดำสิมากินหมูกระทะบ่
บ่แม่น
อ๋อ
น้องดำได้ยินข่าวว่า ทีมงานสิกินหมูกระทะ 5 โลพี่น้องเอ้ย
สัตว์มาเลย
ก็บ่ไปมื้อนี้นะ
โดดเฮียนมาเลย
โดดเฮียนซะเลยว่าซั่น
เพื่อหมูกระทะอย่างเดียว
เพื่อหมูกระทะใช่ว่า ได้ยินว่าหมึกก็ห้า กุ้งก็ห้า หมูก็ห้า ว่าซั่น ห้วย เฮาสิอยู่หยังโรงเรียน อยู่โรงเรียนหิวนี่เธอว่า มาเลยแล้วแม่นบ่
มา
แม่นอีหลีบ่เดี๋ยวนี้ แม่นอีหลีบ่เดี๋ยวนี้
แม่นหยัง
โดดเฮียนมาเพื่อหมูกระทะ
บ่แม่นเด้อ
ฮะ
บ่แม่น
มาเกี่ยวข้าวบ่
บ่คือเขาว่าตั้งใจมาเกี่ยวข้าว
บ่คือเนาะ
เสาร์อาทิตย์ก็บ่เห็นเนาะ
ก็เห็นแหละ มื้อเสาร์อาทิตย์เฮามา
มาใช่บ่ซะ แสดงว่าละบ่าวบ่ได้มาซะ เลยบ่เห็น
บ่ได้มาแล้วน้องดำนั่นเบิ่งข่าวเลย
บ่ได้มาสิเลยว่ะ เฮามาได้อ
ปั่นจักรอบแล้วเขาเจ้าน่ะดำอยู่นี่
รอบหนึ่ง
ฮะ
รอบหนึ่งหักได้ 42 สอบ
โอ้
เออ
หลายแท้เฮ้ย
ทั้งพาดทั้งปั่น ช่วยกัน
ไปกินข้าวไหม้เลยด้วยนี่ข้างว่างนี่
ได้กินแล้ว ได้กินเป็นเดือนแล้ว
โอ้
มากินนะครับ เกี่ยวซอย
ได้ยังอยู่สามสอบ ไปเอาหน่อยไหม ยังอยู่สามสี่สอบ
ไปเอาแม่ว่าซั่น เอาจะไปเอากัน
ปลาลูกน้อง น้องดำให้ปลาข้าวมากิน
ไปเอารถหมูเป็นยัง
ว่าหยอกนะหรือดราม่าไปจังเลย
อย่าดราม่าเด้อป้าลุง
ว่าหยอกน้องดำไปนะ
เขาโน่หัวม่วน
แม่
เขาบ่เว้าก็บ่ได้นัว
ดราม่านะจ๊ะ
ดราม่าบ่ได้บ่ดราม่าก็คือเก่าดราม่าเฮาก็อ่านบ่ได้คือเก่าเฮ้
แม่
ใจรัวๆมาดาม
กดใจรัวๆด่าก็บ่สนอีกดราม่าก็บ่สนกดใจให้เฉย แถมหนุบให้พ่อเอ้ย
เขียนเอาของหม้อเลยยังอ่านบ่เป็นอยู่
บ่แล้วตัวไทยว่าเลยไม่สิอ่านได้
อ้าวเวลาเสร็จนะผู้สาวได้สาเหตุได้จังเป็นค่ะ
ผมเนี่ย
ว้าวเอา
ว้าวเอา
เฉพาะแล้วจากมีแต่โทรแล้ว
ไปคิดฮอดเจ้าเด้อไปเลยบ่
เออ จังซั่นแล้ว
ว่าได้นี่แล้วว่าเฮ้ย
ว่าจังซั่นแล้ว
ว่ามันก็พาขาเป็น้พี่บ้านเบิ้ง
โอ สงสัยสิบ่ฮอดม.2อยู่พี่น้องเอ้ยน้องดำเนี่ยสงสัยถึงที่เขาสวมเขาก่อนอยู่นั่นน่ะ
เออ
เบิ่งคักแล้ว
อยากได้เมียก่อนบ่
บ่เอาเมียนี่เอาผัว
นะ
<laughs> มันจะมาดึงเขาไปกินเลย
ต้องคะแนนน่ะต้องไปกับทัดจอยคะแนนน่ะ
เอาเมียเอาเมีย บ่เอาหรอกผัวนี่
มันหลายนี่
หลายมันก็หลาย
เขาว่าเอาเมียดีกว่าเขาว่า เอาลิ
รู้แล้วตัวสิเอาผู้หญิงลงใจเดี๋ยวนี้
เอาจองมั้ง
ตัวของใกล้อีกแล้วหรือว่าตัวนะ
เข่งก็ยังบ่เข่ง
ห้าหลายปานนั้นบ่เดี๋ยวนะ
โอ้ยหลายช่องทงพู
เกี่ยวเขาตัวเดือนเก้าโอ้โหคือว่า
หน้าท้องทงพู
แสดงว่าเขาหลายได้เนาะปีนี้เนาะ
หลาย
ค้ำไปแล้วก็ค้างเรานะ
คำแล้ว คันมันกันคันมันง่อยก็ไปเอาซอยเด้อ
ได้
จังนั้นมันหักเด้อ
ทำดีแล้วห้องหน้าลายเนาะสองสามทุ่งถูกปะ
สองทง
ของเดียว
สอง หน้าเขาสอง
จะได้กุ้งบ่หลายบ่พายเจ้านะ
โบราณ
ฮะ
โบราณ
เดี๋ยวอะไรสิพาสิชวนไปสอนรอบเที่ยงนี่มากิน
เจ้าผักโทษเนาะ ตะวัน
กินมื้อเช้านี่กำลังแซ่บเนาะซะจอยเนาะ
แม่น
เมื่อก่อน
บ่มีมันมีแต่ลงเลย
ป้าบ่จะใส่แบบ
หังลีมันก็ลงที่ละกำ
รถมันกลับมาแล้ว
หาไปขัวกินกูมือ
โอ้ แสดงว่ากินกุ้ง
บ่คู่ดอกมื้อเช้านี่กิน กุ้งนะ
มื้อเช้าก็กิน
มื้อวานมื้อเช้านี่ก็กิน บ่คู่มือดอก บ่คุมื้อกินกุ้งแต่ บางทีก็กินกับลวกมาม่า
บรรยากาศเฮามื้อนี้พี่น้องเอ้ยสุดยอด
แดด
แจ่มแจ้ง
แดดเป็นแดด
เทวดาเพิ่นเปิดไฟส่องสปอตไลท์ลงมาใส่ ซ้ำสีแดด
แดดเป็นแดดนะครับผม อุ้ยแดดละลิว่าได้แหมเบิด
เกี่ยวแล้วมัดโลดได้เลย ดำเลย
ได้
ไฟแห้งเลยเนี่ย
เอาแหม
ที่ไปแล่นก็ได้ เตรียมตัวมัดโลดเจ้าผู้มักมัดนะ
ให้น้องดำหมัดเลย
มันบ่อยากเป็น
ฮะ เอานี่มันนี่
นะ
เด้อ ผมหัวเห็นป่ะ
ใส่ละ นี่ปะลุง เนี่ยไปละ
ฮะ
นี่พะลูกของเย็นค่ะ
นี่เห็นละ นี่ปะลุง อะไรเชียอีกเลย เอ๊ะนี่น้องโอ้ย เชียเกือบเชียอะไรไปอีกแล้ว ไปเลยปะลุงนี่ปะลุง แมงมัน แมงมันปะลุงอ่ะมันครบ เราเริ่ม แมงมันลายแล้วไงเนี่ย
หนาลาย เป็นมันก็ต้อง
เนี่ยลายก็ต้องแมงมันก็ต้องลายหน่อย
เดี๋ยวน้อยถึงแห่ด้วยดำ
ตึกนี่บ่
ตึกกระปูเนี่ย อาหารเที่ยงเฮา ปนกระปู
แซ่บแน่นอน
แซ่บแน่นอน แล้วก็ปนแมงมันพร้อม
เฮาว่าบ่เปิ้นนะแมงมันน่ะ
เป็นยังไงฮะ
แกงเอามาจากน้ำลาย
จัดไปฮะ
คนและจำ ใส่หลาย ใส่หน้าไม่ลาย
สดบ่วงเดียวกับเบิดบ่
เดี๋ยวแต่ถนัดใช่ไหมนะนี่กระปูนี่นะน้องเขานี่เลี้ยงไว้ยั่วๆอยู่นี่
อ้าว ต้องการยอมกินคาทั้งปีนพ่อยอมกิน
<laughs> ยอมกิน แล้วเจ้ายอมกินเด้อน้องดำ
มาโรงดำพี่น้องเอ้ย
ยอมบ่ได้อะ
อะไร
ป้าจริงแต่โขบเลยบ่ลุง
ยังมันหลายหลาย
อันเด้เห็นตักแตน เด้ไปลุง มันเจอตักแตนละ
ให้มันพอกินเด้อบัดเที่ยงนี่เด้อ เห็นบ่
เนี่ยน่ะตักแตนน่ะ
เก็บเอาไหน
เฮาไปบ่ได้
ปล่อยมันแล้วเอาบาง
น่ะ
แพ้มัน
น่ะไปอ่ะ
ๆ บ่ทันครับ
ไปแล้วไปลุง ไปแล้ว อ่าฮะ ป้าลุงคลิปนี้เฮาสิลาปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะป้าลุงคลิปหน้าพบกันใหม่นะป้าลุง ลืมเข้าไปกดติดตามช่องน้องดำเด้อป้าลุง
ไปพี่น้องติดตามกดติดตามติดตามพี่น้องเด้อ
ช่องว่าลุงนั่นเด้อป้าลุง
บ่ลุงเจ้าจ่อย
ฝากเนื้อฝากตัวนะเด้อพี่น้องปอน้องมิ้นนี่
พอต้องนี่
น้องออนน้ำเดือดปะลุง
น้องออนป้าลุงไปแล้วจ้าสบายดี